ใครที่กำลังสร้างครอบครัว มองหาบ้านหลังแรก แนะนำเลยบ้านแฝดหลังมุม โครงการ เอสเกต พรีเมียมกาญจนาภิเษกซอยกันตนาเลยนะ พื้นที่ สี่สิบจุดห้า ตารางวา ฟังก์ชันครบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แถมมีแอร์ทุกห้องด้วยนะ จุดเด่นคือบ้านเขาออกแบบแบบ Modern Sustainable Design หรือเรียกว่าบ้านเย็นประหยัดพลังงานอยู่สบายสุดๆ ส่วนกลางก็ครบ มีฟิตเนสสระว่ายน้ำ สวน คืออยู่ทั้งทำงานทั้งเลี้ยงครอบครัว ได้ครบจบในที่เดียวเลย ทำเลนี่คือเด็ดมาก แค่ สิบ นาทีถึงเซ็นทรัลเวสเกต แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง เดินทางเข้าเมืองง่ายมาก ราคาพิเศษตอนนี้แค่ สี่จุดหก ล้านเท่านั้นเอง ถ้าใครกำลังหาบ้านสำหรับเริ่มต้นครอบครัว ต้องบอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์จริง ๆ สนใจติดต่อนัดชมบ้าน โทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ หรือทัก inbox มาได้เลยครับ